ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอตาลสุม ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ถนนสุขาภิบาล สิบสอง ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีอาณาเขตติดต่อดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอตะการพืชผลและอำเภอศรีเมืองใหม่ ทิศใต้ติดกับอำเภอสว่างวีระวงศ์และอำเภอพิบูลมังสาหาร ทิศตะวันออกติดกับอำเภอพิบูลมังสาหาร ทิศตะวันตกติดกับอำเภอดอนมดแดง โครงสร้างสถานศึกษาโดยมีนางสาวสุนันทนาภักดีเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาประกอบด้วย หนึ่ง ร้อยตำรวจเอกตาลศรีชนะ ประธานกรรมการสถานศึกษา สอง นายพนมพิมพ์รัตน์ กรรมการสถานศึกษา สาม พระอธิการพุทธาธรรมทินโน กรรมการสถานศึกษา สี่ นายพรประสิทธิ์หน่อแก้ว กรรมการสถานศึกษา ห้า นายรณชิตทัศศรี กรรมการสถานศึกษา หก นายโกศินทร์ปู่ยืน กรรมการสถานศึกษา เจ็ด นางสมปองพึ่งกุล กรรมการสถานศึกษา แปด นางสาวสุนันทนาภักดี กรรมการและเลขานุการ เก้า นางวัชราวัลย์กลางทอง ผู้ช่วยเลขานุการ โดยมีนายประมูลพรหมวงศ์ พนักงานธุรการสสาม เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน สาม กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการ กลุ่มจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษ โดยมีกศน.ตำบลทั้งหมด หก แห่งดังนี้ หนึ่ง กศน.ตำบลคำว่า ตั้งอยู่บ้านคำว่า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคำว่า อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี มีครูกศน.ตำบลประกอบด้วย นางสาวจีรภาสุนทร ครูกศน.ตำบล สอง กศน.ตำบลจิกเทิง ตั้งอยู่บ้านเชียงแก้วหมู่ที่สาม ตำบลจิกเทิง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี มีครูกศน.ตำบลประกอบด้วย นายนิธิศรีตะเขต ครูกศน.ตำบล และนางสาววิรัตน์ภูลสุข ครูศูนย์การเรียนชุมชน สาม กศน.ตำบลนาคาย ตั้งอยู่บ้านโนนจิก หมู่ที่สอง ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี มีครูกศน.ตำบลประกอบด้วย นางพัทยาศรีชนะ ครูกศน.ตำบล และนายอาทิตย์สุจริต ครูศูนย์การเรียนชุมชน สี่ กศน.ตำบลตาลสุม ตั้งอยู่บ้านนาห้วยแคนหมู่ที่สาม ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี มีครูกศน.ตำบลประกอบด้วย นางจีรนัยสมสิงห์ ครูกศน.ตำบล นายศรีชัยธรรมคำ ครูกศน.ตำบล และนายสว่างพงญาติ ครูศูนย์การเรียนชุมชน ห้า กศน.ตำบลสำโรง ตั้งอยู่บ้านสำโรงหมู่ที่เจ็ด ตำบลสำโรง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี มีครูกศน.ตำบลประกอบด้วย นางวัชราวัลย์กลางทอง ครูกศน.ตำบล นายสามารถสุตาวงศ์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน หก กศน.ตำบลหนองกุง ตั้งอยู่บ้านสร้างว่าหมู่ที่หก ตำบลหนองกุง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี มีครูกศน.ตำบลประกอบด้วย นางสาวสมจิตชัยมาศ ครูกศน.ตำบล และนายจักริดสมภูมิ ครูศูนย์การเรียนชุมชน เจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอตาลสุม ประกอบด้วย นายณัฐวุฒิผลพัก บรรณารักษ์ห้องสมุด กศน.อำเภอตาลสุม มีผลการดำเนินงานประจำปีการศึกษาที่ สองทับสองห้าหกสอง ดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ และไม่อยู่ในระบบโรงเรียน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยมีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสอง จำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบสาม คน สอง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ ให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม มีทักษะที่จำเป็นในการป้องกัน ดูแล และปรับตัวให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้วยหลักสูตรการพัฒนาแบบองค์รวม เน้นการเรียนรู้ที่ตรงกับสภาพปัญหา และพัฒนาความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของคนในชุมชนได้จริง มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และรู้คุณค่าในสังคม สาม จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยมุ่งเน้นให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนได้จริง ตลอดการพัฒนาสู่ความมั่นคงด้านอาชีพ และรูปแบบการจัดการศึกษาแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อให้ประชาชนมองเห็นช่องทางในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ จัดการศึกษาให้กับประชาชนที่ยังไม่มีอาชีพ ด้วยหลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้ จัดการศึกษาให้กับประชาชนที่มีอาชีพอยู่แล้ว แต่ต้องการพัฒนาและต่อยอดอาชีพ ด้วยการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อให้สามารถเพิ่มยอดขายและขยายช่องทางการตลาด ส สี่ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชนให้เข้มแข็ง น่าอยู่เพื่อพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เน้นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ การสร้างจิตสำนึก ความเป็นประชาธิปไตย ความเป็นพลเมืองดี ห้า จัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชน ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์อุบลราชธานี นครแห่งการอ่าน โดยร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ผลการดำเนินงานดังนี้ สร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ สื่อการอ่านด้วยกิจกรรมการอ่านต่างๆ ดำเนินการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกช่วงวัย
งานเครือข่ายและงานอื่นๆ กศน.อำเภอตาลสุมมีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งในระดับอำเภอและระดับตำบล อาทิเช่น ร่วมปลูกต้นไม้ โครงการปลูกต้นไม้เท่ากับปลูกป่า เท่ากับรักษาสิ่งแวดล้อม เท่ากับรักชีวิตป่า ร่วมกิจกรรมจัดนิทรรศการในการประเมินหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ณ บ้านเชียงแก้วหมู่ที่สี่ งานตามนโยบาย กศน.อำเภอตาลสุมได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายเร่งด่วนที่ต้นสังกัดมอบหมาย อาทิเช่น สอนและให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และสอนทำหน้ากากผ้าเพื่อไว้แจกจ่ายประชาชนและหน่วยงานต่างๆ ร่วมเปิดตู้ปันสุข คนไทยไม่ทิ้งกัน ตามจุดตำบลต่างๆ ทั้งหกตำบล
กศน.อำเภอตาลสุม จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้เกิดการเรียนรู้สู่การมีงานทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน